ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกครับ วันนี้ นะครับตาอาจจะแดงๆเนี่ยนิดนึงนะครับ น่าจะลอกนะครับ เพราะว่าเชื่อมเหล็กอยู่นะครับนี่ต่อพ่วงอยู่ข้างหลังนี่นะครับ เอาเดี๋ยวเราจะ ไปเล่าถึง การต่อพ่วงแล้วก็งบประมาณอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เอา โซ่สเตอร์ของ Suzuki สแมช Fi รุ่นนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเทียบ โซ่สเตอร์นะครับว่า โซ่สเตอร์รุ่นนี้จะลงกับโนวาสเตอร์หน้าจะลงกับโนวา หรือไม่สเตอร์หลังจะลงกับ RC ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปถอดแล้วก็ไปทำการเทียบไปซื้ออะไรกันนะครับเพื่อนๆนะครับกับ Suzuki สแมช Fi นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ พูดถึงการเปลี่ยนโซ่สเตอร์ของ รถ Suzuki Smash นะครับ สแมช Fi ตัวนี้นะครับเพื่อนๆดูเรือนไมล์นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ โดยปกติแล้วในโซนพื้นที่นี้นะครับรถ Suzuki ไม่มีนะครับ แม้กระทั่งศูนย์บริการนะครับ Suzuki Kawasaki ไม่มีนะครับ ทีนี้มันจะเกิดปัญหาตรงที่การที่เราจะไปหาอะไรนะครับ การที่เราจะไปหาอะไรมันจะหาอะไรยากสักนิดนึง หรือบางทีมันก็ต้องเทียบนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องหาให้ได้นะครับ แต่ในเคสนี้นะครับ การเปลี่ยนโซ่สเตอร์ของ Suzuki นะครับสเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้าจะลงกับโนวาไหม อันนี้เรายังไม่รู้ใช้โซ่กี่ข้อ เดี๋ยวจะพานับสเตอร์หลังเดี๋ยวเราจะไปพาไปเทียบนะครับ ว่าจะลงกับ ตระกูล RC ไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ก่อนอื่น ให้พูดถึง เรื่องการถอดนะครับ สไตล์ของ Suzuki นะครับ ก็เหมือนเดิมมาตั้งแต่สมัย RC แล้วนะครับ ก็น็อต4ตัวนะครับ 1 2นะครับ3 4 แล้วก็มีแทงลงข้างบนอีก1ตัวนะครับ แทงข้างบนก็คือยึด บังโซ่ให้ติดกันนะครับ แต่ปัญหาก็คือ ถ้าเพื่อนๆได้เปลี่ยนนะครับน็อตหัวแฉกตรงนี้นะครับ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะถือบังโซ่มาให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นตัวบังโซ่ของรถ ซูซูกิรุ่นนี้นะครับ สแมช Fi นะครับ เวอร์ชันใหม่ๆนี่แหละนะครับ ก็มีน็อตทั้งหมด4ตัวก็อย่างที่บอกไว้นะครับ อย่างที่บอกไว้ นะครับก็เป็นเบอร์10ทั้งหมดแหละนะครับ ความยาวนะครับเท่ากันทุกตัว ไม่เท่านะครับ มีตัวหนึ่งยาวนะครับเพื่อนๆเหมือนกับเวฟรุ่นเก่าๆนะครับ ตัวที่อยู่ ข้างหูโช้คจะยาวนะครับ ตรงนี้นะครับจะยาว นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่น็อตตัวที่5นะครับเพื่อนๆน็อตตัวที่5นะครับ ตัวที่5มันอยู่ตรงไหน นะครับ นี่ไงนะครับอยู่ด้านหลัง นะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็จะบีบยึดตรงนี้ให้เข้าหากันนะครับให้สนิทนะครับ ฝั่งข้างในนะครับเพื่อนๆก็อยู่ฝั่งนี้แหละข้างใน นะครับยึดลงข้างล่าง ปัญหาก็คือเป็นน็อตหัวแฉกนี้นะครับ น็อตหัวแฉกเวลาใช้งานนานไปนะครับน็อตเข้าสนิม คลายไม่ออกนะครับ คลายไม่ออกหัวจะรูดนะครับทีนี้หัวจะรูดแล้วก็จะถอดยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เปลี่ยนนะครับ มีการถอดก็คือให้เปลี่ยนน็อตตัวนี้ไปเลยเป็นหัวเบอร์10ธรรมดานะครับ เราจะได้เอาบล็อกเอาตัวด้ามตัวทีเข้าไปล็อกแล้วก็ขันได้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นหัวแฉกอย่างนี้ความเสี่ยงสูงที่จะรูดนะครับแล้วก็จะเอาออกไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปนะครับ ที่ ฝาครอบสเตอร์หน้านะครับก็มีน็อตเบอร์8 2ตัวนะครับ น็อตเบอร์8 2ตัวนะครับเหมือนกันกับ ตระกูลเวฟนะครับเพื่อนๆ เหมือนกันกับตระกูลเวฟเลยนะครับเวลาคลายก็คลายน็อต2ตัวนะครับเหมือนกันกับเวฟนั่นแหละนะครับ แต่สเตอร์มันจะลงกับเวฟไหมอันนี้ยังไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเท่าที่มองดูสเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้15ฟันแน่นอนนะครับ เอาเดี๋ยวยังไงถอดออกมาแล้วค่อยมาว่ากันอีกที นะครับ ครับผมเพื่อนๆครับก็ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดนะครับก็เบอร์14 17นะครับ ขออนุญาตใส่แมสก่อนนะครับเผื่อมีลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวมือเปื้อนแล้วจะใส่แมสไม่ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้มั้งเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงนะครับเสียงมันจะเป็นอู้ๆนิดนึงนะครับ เบอร์14 17นะครับเพื่อนๆนะครับในการถอดเพลาหลัง นะครับ ใช้เบอร์14กับเบอร์17นะครับก็คลายออกมาเลยนะครับ ถอดไม่ยากครับถอดไม่ยาก นะครับ รถยังใหม่อยู่นะครับแต่ถ้ารถเก่าอาจจะเอาเข้าสนิมอาจจะถอดยากสักนิดนึง ครับ บูทนะครับ ข้างซ้ายข้างขวานะครับต่างกันนะครับเพื่อนๆดูดีๆเด้อ นะครับ ข้างซ้าย บูทสั้นนะครับข้างขวาบูทยาวนะครับ นะครับ ปลดโซ่ไปเลยนะครับปลดโซ่เอาสเตอร์ออกมานะครับ นี่นะครับลักษณะข้างในนะครับ นี้จะลงกับ RC ไหมไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน นะครับ ก็ยางดุมนะครับยางดุมก็ยังคงเป็นเหมือนอากิล่าอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ ยังไม่มีการดัดแปลงแก้ไข นะครับก็ผมว่าเหมือนกันกับอากิล่านั่นแหละนะครับเหมือนกันกับรุ่นเก่าๆนะครับส่วนผ้าเบรกเคยเปลี่ยนไปแล้วคันนี้ก็ไปลงกับเวฟ125นะครับ ผ้าเบรกหลังลงกับเวฟ125เด้อตรงนี้นะครับ ลงกับเวฟ125นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการถอดนะครับสเตอร์หน้า นะครับ มองเห็นไหมเนาะ นะครับ มองไม่เห็น ครับผมวิธีการถอดสเตอร์หน้าก็ตัว T เบอร์10นะครับ ก็เข้าเกียร์ไว้ก่อนนะครับเข้าเกียร์1ไว้ก่อนนะครับแล้วก็คลายออกเลย นะครับ แต่ตอนเอาเข้ามันจะเอาเข้ายากนิดนึงนะครับตอนขันน็อตเข้าโน่นแหละนะครับมันจะยาก แต่ตอนนี้ ถอดนี่ง่ายครับ นะครับไม่รู้ว่าจะลงกับโนวาหรือเปล่านะครับสเตอร์หน้ารุ่นนี้จิ๊บนี่เขาหน้าแบนออกนะครับเอาหน้านูนเข้านะครับ จิ๊บนะครับเอาหน้าแบนออกหน้าเรียบออกนะครับ จิ๊บตัวนี้นะครับ เอาหน้าแบนออกเอาหน้านูนเข้านะครับอันนี้รถเดิมนะครับรถเพิ่ง 20,000 กิโลนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนมานะครับเพื่อนๆสเตอร์นี่เป็น420นะครับเดิมๆติดรถนะครับ จะกี่ฟันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กี่ฟันเนาะนะครับ ปกติโดยปกติก็จะพิมพ์ไว้นะครับ420 14ฟันครับเพื่อนๆนะครับ420 14ฟันนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ14ฟันนะครับ ครับก็ต่อมาก็ถอดโซ่ออกมานับข้อโซ่สักนิดหนึ่ง นะครับ โดยปกติก็โซ่นะครับก็ รถพื้นฐานส่วนมากจะอยู่ที่เต็มที่ก็106นะครับก็มี น่าจะปาวาน125ปาวานนะครับน่าจะ108ข้ออยู่ตัวเดียวนะครับ เพื่อนๆส่วนมากจะเป็นโซ่106นะครับ104 106นะครับ เดี๋ยวเรามานับข้อโซ่กันนะครับเพื่อนๆนะครับว่ารุ่นนี้จะใช้โซ่กี่ข้อนะครับ เวลาเราไปซื้อ นะครับเราก็ซื้อเผื่อตัดนั่นแหละนะครับ เราจะได้ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวมันสั้นเกินไปนะครับเพื่อนๆนะครับ วิธีนับข้อโซ่นะครับ จับทบครึ่งมาก่อนนะครับ นับได้เท่าไหร่แล้วเอามาคูณ2นะครับเพื่อนๆนะครับ1นะครับนับแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะครับ7 18 19 20 21 22 23 24 25 26นะครับ26นะครับนับได้26นะครับ กับเพื่อนๆนะครับก็ นะครับ ตรงที่ผมนับถูกไหมนะครับ ตรงที่ผมนับ1อย่างนี้นะครับมันมี2ข้อไง นะครับฝั่งนี้คูณ2ฝั่งนี้คูณ2ก็เท่ากับเอา26ไปคูณ4เลยทีเดียวนะครับ เอา26ไปคูณ4นะครับ เพราะว่า1ข้อ จุดที่ผมนับ1ก็คือมันมี2ข้อต่อไงนะครับ2หมุด นะครับ จุดที่ผมนับมันมี2หมุดนะครับ ทีนี้ ฝั่งละ2หมุดใช่ไหมมันก็เป็น4หมุดนะครับดังนั้นผมนับได้26ก็เอา26ไปคูณ4ก็น่าจะได้อยู่ที่104ข้อนะครับเพื่อนๆนะครับ สรุปใช้โซ่104ข้อนะครับผ่านไปเรื่องโซ่นะครับสเตอร์นะครับอย่างที่บอกนะครับ420 14ฟันครับสเตอร์หน้านะครับสเตอร์หลังนะครับสเตอร์หลังนะครับ420 37ฟันนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะถือสเตอร์ไปเทียบนะครับสเตอร์หลังจะลงกับ RC ไหม นะครับอันนี้ยังไม่รู้นะครับไม่มั่นใจนานๆทีเปลี่ยน RC ครั้งหนึ่งนะครับก็เลยไม่ได้สังเกตความถี่ความห่างของรูนะครับ ถ้าเป็นอย่างเวฟ100กับเวฟ125อย่างนี้เราจะดูความถี่ความห่างของรูน็อตนะครับ มันจะไม่ยากแต่ถ้าเป็นยามาฮ่ากับ Honda ก็รูเล็กรูใหญ่นะครับ ต่างกันแค่รูแกนเฟืองนะครับ ถ้ารูเล็กๆยังไงก็ดูเป็น Honda นะครับถ้ารูใหญ่ยังไงก็ดูเป็นยามาฮ่านะครับเพื่อนๆยามาฮ่าส่วนมากมักจะลงกับคาวานะครับ นี้เราจะถอดไปทำการ ครับผมเพื่อนๆครับก็นะครับ หลังจากที่เราทำการถอดออกมานะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นสเตอร์หน้าของตระกูลโนวาเวฟนะครับเดี๋ยวผมจะเอาใส่ให้ดูนะครับ ไหนล่ะ นะครับ อันนี้แกนสเตอร์เด้อนะครับแกนสเตอร์หน้านะครับ เห็นไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแกนสเตอร์ของรถ Suzuki Smash นะครับตัวนี้นะครับ ก็ นะครับสเตอร์หน้าใช้ร่วมกับตระกูลโนวาได้นะครับ สแมช Fi นะครับ เข้าล็อกพอดีเป๊ะนะครับ14 ฟันด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เท่ากันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ รูน็อตเท่ากันหมดเลยนะครับทีนี้เรามาดูสเตอร์หลังกันบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับสเตอร์หลังนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นสเตอร์เดิมนะครับสเตอร์เดิมนะครับ รูน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ในส่วนสเตอร์นะครับมันไปตรงกับเวฟ125นะครับ ไปตรงกับ125ตัวธรรมดานะครับ รูตรงกันเป๊ะนะครับรูตรงกันเป๊ะแต่ว่ามันต่างอยู่ที่เบ้าในนะครับ เบ้าในนะครับเพื่อนๆมันต่างยังไงนะครับ นะครับเห็นไหม รูตรงนี้นะครับรูในนะครับ ของ Suzuki จะเล็กแต่ของ Honda Wave จะใหญ่นะครับทำแต่รูน็อต แต่น็อตทั้ง4ตัวตรงกันเป๊ะนะครับเพื่อนๆใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับรูน็อตทั้ง4ตัวใส่กันได้มันต่างแค่เบ้าตรงนี้นะครับ ถ้าในกรณีจำเป็นฉุกเฉินมันไม่มีจริงๆถ้ามีรถเข้ามาในกรณีอย่างของผมนะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับจัดชุดของเวฟใส่ได้เลยนะครับ จัดชุดของเวฟโซ่104ข้อนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ แต่นะครับ ผมจะเข้าไปวิ่ง ผมจะวิ่งเข้าไปหาในตัวจังหวัดก่อนนะครับว่าจะมีไหมตรงรุ่นนะครับ ของ Suzuki Fi นะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ Smash นะครับ Smash นะครับ สแมช Fi นะครับ ตัวนี้แหละนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆก็เอายัดของชุดเวฟนะครับแต่ถ้ามี ตรงรุ่นก็เอาตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ามันไม่มีจริงๆเราก็แก้ไขไม่ยากนะครับก็ใส่ ให้ตรงแล้วก็แต้มขึ้นนิดนึงแต้ม 4.5 จุดนี่แหละรอบนี้นะครับให้มันฟิตๆเข้าไป เกียร์แต่งนิดนึงมันก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆเอานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเทียบกันหาสเตอร์กันก่อนว่าในตัวจังหวัดจะมีขายไหมนะครับสำหรับ Suzuki Smash ตัวนี้มันจะลงกับ RC หรือไม่ นะครับแต่ที่แน่ๆสเตอร์หน้า ใช้ของโนวาได้สเตอร์หลัง รูน็อตเท่ากันกับเวฟนะครับเวฟไอเวฟ125นะครับ เพียงแต่ว่าต่างกันเบ้าในเฉยๆนะครับเอา ยังไงเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปต่อนะครับไปหาอะไรก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับผมนะครับก็เดี๋ยวสรุปงานให้นะครับ ก็คือผมไป ในตัวจังหวัดนะครับ มีร้านอะไรกี่ร้านนะครับ ผมไปมาหมดแล้วนะครับ ก็คือไม่มีอะไรสต็อก นะครับของรถรุ่นนี้นะครับ Suzuki Smash Fi นะครับเพื่อนๆนะครับ ในพื้นที่ผมเด้อนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องประกอบแล้วก็ส่งงานไปนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่คุยเขาไม่ว่ายังไงนะครับ เราจะแปลงเขาก็ไม่ว่านะครับ เราจะสั่งเขาก็ไม่คุยนะครับอ่ะ ประกอบแล้วก็ส่งงานกลับไปนะครับ แล้วแต่เขานะครับเพื่อนๆอ้าวสเตอร์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นของเวฟ125เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเมื่อกี้ที่ผมเขย่าดูนะครับ มันจะหลวมรูในนะครับ เบ้าในนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะแปลงนะครับ ฉุกเฉินก็เอาลวดเชื่อมแต้มขึ้นนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเลย ถ้ามีเวลาก็เอาดุมไปพอกขึ้นนะครับ หรือถ้ามีงบ นะครับ หรือถ้ามีงบ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำหรอกนะครับ ผมแนะนำให้วางของเวฟ125เลยนะครับ เพราะว่าอนาคตจะหาอะไรง่ายกว่านะครับ วางสเตอร์125ไปเลยนะครับ ถ้าจะไปแปลง ลงเป็น RC นะครับ เปลี่ยนดุม RC เกิดดุมมันไม่เท่ากันอีก มันก็จะเป็นปัญหานะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ นะครับ ลูกค้าเขาไม่คุยเขาไม่ว่าเขาไม่ซ่อมอ่ะโอเค เขาไม่ไว้ใจเราเราก็อ่ะประกอบคืนส่งงานไปนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้า เขาไปหาสเตอร์ชุดเดิมได้นะครับ อาจจะสั่งอาจจะรอเป็นเดือนนะครับ ทีนี้ถ้า เราใช้งานไปสมมุติว่า โซ่ตกแล้วก็พันนะครับทำให้ฟันสเตอร์เขี้ยวมันหัก ฟันมันหักนะครับ ฟันหักฟันรูดไปสักฟันสองฟันนะครับ ทีนี้ฉุกเฉินมาคุณจะทำยังไงนะครับ ถ้าคุณไม่แปลงนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วกัน ถ้าแปลง พังที่ไหน จับชุดเวฟ125ใส่ก็จบงานนะครับเพื่อนๆครับเคสนี้เขาให้ ช่างที่ศูนย์บริการแห่งหนึ่งนะครับ เขามาเอาเลขเครื่องไปสั่งอะไรเองนะครับ ก็ โอเคครับสรุปก็ ส่งงานไปตามนั้น นะครับ เราไม่ซีเรียสนะครับ ประกอบแล้วก็ส่งงานไปเลยนะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆนะครับว่าจะแก้ไขอะไรยังไงนะครับ ก็แนะนำให้แปลง แล้วก็ให้ลงกับเวฟ125ไปเลยนะครับ จะได้ง่ายนะครับ ถ้าเจอสแมช fi รุ่นนี้นะครับ ก็เอามาเป็นข้อคิดแล้วก็คำแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ